FC ครับผม ตามแนวทางต่อของปู่เม็ดเดียวนะครับเนาะ FC ครับผม ชุดนี้เป็นชุดต่อเติมกุฏิเด้อครับ FC ครับ
โอ้ สมหวังอยู่เลยนะ
ครับ สมหวังอยู่บ่ปู่
ก็สมหวังตัวมันเข้า เขาเจ้าได้บนล่างเลยนะ
โอ้ ผมก็ว่าอยู่ 91 นี่ต้องมีคนซื้อ 92 อะเนาะปู่เนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นบ่
เลขความฝันอัน
ครับ
แต่ว่าก็มีแต่ซุมเข้ามาใหม่บ่ได้ถืกดอก มีแต่ซุมมันขาเก่านะ
ครับผม
มันถืก 92 กับ 06 52 มันก็บ่ซื้อ
เออ
มันไปซื้อแต่ 6006 กับอัน 2772
ครับ
91 92 ตัวนี้ แต่มันซื้อเท่านี้ล่ะ พวกเจ้าเคยเล่นเลขกู
ครับผม ผมก็คิดในใจอยู่เด้ปู่
เห็ดสองดอก เนาะปู่
เออ
เห็ดเฒ่าสองดอก
เออ
เห็ดเฒ่าสองดอก
เห็ดเฒ่าสองดอกกัน คิดในใจอยู่ มันคือตรงกับเลขกุฏิปู่แท้ คิดอยู่นี่แหละ
ผู้เฒ่าเพิ่นก็แปลออกมาจังซั่น
ครับผม
เพิ่นแปล 7292 กันเนาะ
แห่งว่าของปู่นี่แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC
แต่ว่ามื้อนั้น มื้อวันที่เท่าไหร่นะที่ว่าถ่ายทำน่ะถืกอยู่ เพราะว่าเราเป็นนักแปลอยู่แล้ว
นักแปลอยู่
โอ้
เราบ่ไปเลขปู่กันทั้งหมดนี่นะ
ครับผม
เพิ่นไปมักกันที่แม่นหลักสี่แล้วที่ยินเราเว้า เพิ่นมักเลขเครื่องบินตัวใดบ่
<laughs>
เครื่องบินนั่น เครื่องบินตกนั่นล่ะ ครับ คนตายหลายๆ น่ะ
อ๋อ แต่ที่แน่ๆ เลขขันน้ำมนต์สามตัวแตก
โอ้
932
932
329 392
เออ
วนไปวนมาอยู่แม่นบ่ปู่
ชัดเจนตั้งแต่เก้า เลข 9 กับเลข 3
ครับ
เออ
เลข 2 บ่ชัดปานใดบ่ทันมาเนี่ย
โอ้ แต่ว่าก็ระบุอยู่
บ่ อันนั้นปู่ก็เห็นอยู่ดอก แต่ว่าเลยอยากให้แม่ออกเพิ่นร่วมนำมานะ
อ๋อ ครับ
ไปหายายามหรือบ่
ยังครับผม
เอกสาร
ยายามว่าเลข 2 ตัวปู่ว่าซั่น แล้วก็ว่าอยู่เด้ เลข 2 อันแล้วเลขมาเบิ่งนำกันว่าซั่น มันก็เลยเป็น 932
โอ้
เรามาวัดอยู่โซนนี่บ่ได้ถามเราว่าจะ
แห่งว่าแตกสามตัวครับอยู่ที่
แตกสามตัวนะ จริงๆ แล้วคันยามมันเข้านะ ผู้ฟังความฝันเนี่ยมันอันฟังละเอียดมันยังถืก
ครับผม
แต่ว่าผู้บ่ฟังละเอียดก็บ่ถืก
สำหรับคน
ทุกเลขเก็บเนาะ
ครับผม
มันได้นับต่อเนาะวันอังคารเนาะ
ครับผม
อาทิตย์ จันทร์ อังคาร เลข 4
อ้าว ตกเลข 4 ครับ
โอ้ ติดใจไม่ไหวแล้วที่ <laughs> เราผ่านเลข 4 เนาะ
ครับผม
เราเอาเลขปู่ไปซื้อ <laughs> 64 กับ 94
โอ้ ครับผม
เอา เพิ่นให้ถืกมันได้ มันข้ามไปไกลโพดเว้ย
ครับผม
บัดนี้นับต่อเนาะ
ครับผม
เดือน 7 เดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 เลข 9
อ๋อ ตกเลข 9 ครับ
โอ้ เลขดัง
749
94 งวดบางหัน
เออ ได้ 7 นี่นะ ครับผมได้ 749 ครับ เอฟซี ครับผม
749
อันนี้เป็นเลขดวงนะครับ
เลขดวงคนเกิดวันอังคารพี่น้อง
เลยเนาะ เลขดวงคนที่เกิดวันอังคารครับ เอฟซี ครับผม ได้มา 749
คนเกิดวันอังคารได้เพียงเด้อ
เออ
กรกฎาเดือน 7 เนาะ
เออ
ครับผม
เอาเป็นเลขดวงก่อน
ก็นั่น ก็ปู่ที่บ่ได้บอกความฝันอัน ปู่นอนดึกอัน มันนั่น คนโทรมาหลาย
โอ้ ครับผม
เพิ่นบัดนี้ปู่ก็
รับโทรศัพท์จนสายไหม้ครับ เอฟซี ครับผม
เขาเจ้าอัน ไอ้ซุมเพิ่นมาเบิ่งดวงนำมันล่ะ
ครับ
กับอัน ไอ้พ่อไสวโพสต์อัน 9191 นั่นล่ะ เขาก็ซื้อ 91 92 หมดตัว พ่อไสวย้ำบ่ซั่นเว้ย เออ ไอ้ แต่ว่าอันเที่ยวแรกมันคนพุ่งก็ไปย้ำที่ พ.ศ. นะ
ครับ
เขาเจ้าก็ไปอัน 25 มันออกแล้ว เขาเจ้าลงไปซื้อนะ
เออ
เขาเจ้าลงไปซื้ออัน ไอ้ 2560 บ่ล่ะ เขาเจ้าก็ไปซื้อ 6006 โลด มันเลยถืกบนล่างที่มาที่ไป
ครับผม ที่มาที่ไปก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
คือเลขความฝันนี่มันนั่น มันแปลไปอีกรูปหนึ่งอะนะ
ครับ
มันบ่แม่นเฮาคำนวณออกมา มันได้ตัวนั้น ที่มันแปลยากมันล่ะ
ครับผม
มันเป็นหลักๆ อยู่เด้ล่ะ
สำหรับเลขอัน เลขดวงมื้อนี้ของ
ของผู้ใดล่ะ
ของผู้ใดล่ะครับ เอฟซี ครับผม
ชื่อว่ายังบ่ได้เขียนชื่อ
คุณเฉลาบ่ครับ เอฟซี ครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ เอฟซี ผม
ดวงที่เพิ่นทักเข้ามานะ
ชื่อเล่นมาลา ชื่อจริงคือคุณเฉลานะครับ อายุ 68 ปี
49
แล้วอยู่จังหวัดใดนะ
อยู่จังหวัดอะไรครับ คุณเฉลาครับผม คุณมาลาอยู่จังหวัดอะไรครับผม โอ้
แต่ว่ายังไม่ใช่เลขความฝันของปู่เม็ดเดียวพี่น้องเด้อ
ครับผม เพราะว่าปู่บ่ทันได้นอน ครับผม ก็เลยบ่
749 เม็ดเดียวสำหรับเลขดวงคนเกิดวันอังคารครับ
นอนเมื่อคืนนี่มันบ่เต็มที่ปานใด ย่านมันบ่แม่น
ครับ
แคปหน้าจอครับผม แล้วค่อยติดตามปู่เม็ดเดียวอีกครั้งหนึ่งครับ
เดือนกรกฎาครับผม หรือว่าถ้าชอบรายวันก็เอาไปก่อนครับ นะครับนะ
แต่ว่านั่น
749
งามอยู่ได้เลขสามตัวนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าคนก็สิมักอยู่ดอกที่ แต่ว่าอันผู้ที่ฝันเกี่ยวหรือบ่เกี่ยวก็บ่รู้จัก
ครับผม
แต่ว่าอันผู้อยู่อันอำเภอหยังก็อำเภอบ้านไผ่บ่ ผู้ให้เพิ่นนั่น 291 นั่นเนาะ
ครับ
เพิ่นว่านะ ไอ้ เราถามว่านั่น เลข72เนี่ยอันปู่มักล่างเด้อเพราะฉะนั้นเป็นสองตัวแต่ว่า
อ๋อครับ
191นี่อันอาจจะเป็นบนลองเอาอันนั้นหลักร้อยใส่ไม้ด้วยปู่ว่าซั่นใส่ตัวเดียวซั่นบาดนี้ย่ายย่ามแล้วล่ะท่วงเลข2มันบ่ล่ะอันที่ไปเฮ็ดกันน้ำมนต์น่ะ
เออ ครับ
ปู่ก็เลยว่าเอา291ซะว่าซั่นเพิ่นก็สิถืออยู่ดอกที่เพิ่น
อ๋อ อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับปู่
โอ้เพชรบูรณ์เนาะ
ครับผม อืมโอ้ รวย เออ รวยเติบ
แต่ว่าคนถือหลายอยู่อันเพราะว่ามันนั่นเขาเจ้าบ่ถือตัวหนักนะมันนั่น
จังหวัดเพชรบูรณ์ อืม
มันถือบนล่าง
ครับ
มันก็เลยเกิดได้หลาย
แม่นครับคือข้างบนข้างล่าง
จังบ่มีแล้วก็ถึงบนล่างนี่แหละ
ครับผมอืม
นี่แหละก็พิจารณาเบิ่ง แม่นนั่นผู้ใดเนาะ <laughs> ให้ว่า ซุมมันพ้นพิสัยเขาเจ้าก็ถือ
อืม
ที่เพิ่นซื้อกัน
ครับ
เพิ่นไปถึง06กับ92คนเนาะเพิ่นก็ติ้ดตามเลขปู่อยู่เรื่อยไอ้คนจังหวัดหนองคายนะ
โอ ครับผม อืม
แต่ว่า006นี่น่ะเขาเจ้าไปกลับ
ครับ อืม
เขาเจ้าตัดออกบางตัวเขาเจ้าก็บ่ซื้อ
ครับ
เช่นนั้นไอ้25คือคุณผู้เขียนไปนะ
อืม
อืม
มันเด็กตัวเก่าเขาเจ้าเลยบ่ซื้อ
25กับ 60 เขาเจ้าเราบ่ซื้อเขาเจ้าเราไปซื้อกันเล่งใส่6006ล้วน
ครับผม ครับ
ผู้ก็ฝันว่าอัน อ้ายตายพ.ศ.
อืม
2560
ครับ
ก็พอสมัยเขียนแต่60เนาะ
ครับ
ก็คนจะถึงนะ
ครับผม
บ้านเนี่ยอายุเรา
ครับ
72บ้านเนี่ยอัน บ้านเลขที่191 นั่นมา
ครับผม
ครับ
บ้านเนี่ย ไอ้ปู่ก็เลยสงสัย991นี่สิไปเป็นบน
ครับ
บ้านเนี่ยเขาเจ้าก็แน่ไป91 92มันก็ถึงตัว
ครับผม
บ้านเนี่ย6006เขาเจ้าก็ไปกราบมันก็เลยถือบนล่าง
มา